สวัสดีนี่คือมด Call of Duty สี่ Modern Warfare ภารกิจที่ 7 โอเคไปดูกันเลยเย้ นี่เรารับบทเป็นจ่าพอลแจ็คสัน ไอ้ยาวอพิกอุ้ยหมู หมูตีกันนะครับวอพิก เฮ้ยอย่าบัง ตรงนี้ก็ซาดซาดมั่วไปก่อน โอ้โหตัวการอยู่นั่นเอง เรามีนี่ไม่ใช่เป็นประโยชน์วะเนี่ยเออ บูมไปเลย วิ่งวิ่ง ต้องเป็นเดอะแมทริกหน่อยนะวิ่งวิ่งฝ่ากระสุน โอ้โหมาแอบอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า เอ้ยอู้อย่า กูยิงพวกตัวเองมาหลายศพแล้ว นะ อ่า อยู่ไหนวะโอเค หลบพ้นเหรอฮะหลบพ้นเหรอฮะ โอเค reload ให้เสร็จ เล่นอะไรฮะเอ้ยระเบิด เฮ้ยไม่ไม่โดนเลยวะ ก้มหลบ ปะโท หนีไปได้อีก อย่าเอา อาร์ พี จี สองให้เลย นี่ว่าตัวเองโอเคใช่ วิ่ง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  โอเค ต้องเอารถถังมาเข้าเมือง เอาไงฮะโอ้โหเหยียบ เหยียบพัง รถยังรถพังนะฮะเหยียบรถพัง อยู่หลังรถถังเขาไว้นะไม่น่าจะตาย หนึ่งนัดนะหนึ่งนัด แหมมีปลาระเบิดเอ้ย ไม่รู้ว่าเจอระเบิดแล้วกูหมอบไปก่อน เชี่ยวเพื่อนตายเลย เอ้ยเอื้อไก่ไก่บิน โอ้โหยิงยัดแม่งเลยเอาไม่ตายอู้ เฮ้ยเพื่อนเป็นไรปะเนี่ยเอื้อตาย กูว่าแล้ว ตายอีกรอบเฟลเลยกู ต้องหาที่ cover ให้มันดีกว่านี้ แตงโมเหรอ แตงแตงโม แตงโม แตงโม แตงโมมะ มะม่วงอ่ามะม่วง ช่างมันแล้วกูไม่เล่น อ๋อนึกว่าพวกมันโอ้โห ยิงมาตั้งแต่ไกล รถถังช่วยเคลียร์ทางให้ผมที เออ กฎของการเล่นเกมนี้คืออย่าอยู่ใกล้ รถนะ มันจะระเบิดใส่คุณโดยไม่รู้ตัว เย้อุ้ยขอบใจขอบใจ อืมกูโดนเหี้ยอะไรกันเนี่ย กูโดนระเบิดตั้งแต่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคเรามาเซโอ้โหแม่ง รถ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 หลบรถหลบรถ อืมนั่นไง ถ้าไม่หลบก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ยิงอะไรผมฮะโอ้ย ยิงอะไรผม ผมตายสองครั้งแล้วนะผมไม่อยากให้มันยืดเยื้อกว่านี้ โถโถยิงยิงยิง ต้องยัด โอเคเขาสั่งมูฟแล้ว โอ้โอ้ แหมเฮียมีชั้นบนก็ไม่บอกกู เฮ้ยอุ้ยทันทันทัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เย่มอบ มอบหลบระเบิดนะฮะ อุ้ยพวกตัวเองกำ ยิงเพลิน มีอะไรไปต้องยัดให้หมดโอ้โหแม่ง โอ้โห ต้องส่องคนนั้นให้ได้นะ ปะโทนี่อีก มันมาส่องกูจากตรงไหนวะ ไม่รอดไอ้เหี้ยมันยิง มันยิงจากตรงไหนวะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะ กูก็ให้มัน โอ้กูเห็นแล้ว ตัวการ เดี๋ยวก่อน จะโอ้ หยิบผิดกดผิดอันฮะโอเค โอเค ดากุนอฟ เฮ้ยมันปามาทางไหนเนี่ย ต้องการหายใจยิงด้วยนะเวลายิงแต่ละนัด ไม่กันก็จะไม่โดนอย่างนั้นแหละฮะ คนเมฟๆนี่ไม่ต้องกันก็ได้มันก็จะโดนมันก็จะไม่โดน อุ้ย โผล่หัวมาซะดีๆ อือ
Bravo six, this is War Pig.
เคลียร์ยังไอ้สัส
Are we clear to advance, over? Roger that.
อะไรแล้วเออลูกเสือชาวบ้านเข้ามาลบกัน นี่มึงจ้างลูกเสือชาวบ้านมาลบเลยเหรอเนี่ย ไม่ไหวขอปืนพกกูคืนโอเค เอ็ม ไนน์ นะ เอ็ม ไนน์ โอ้ตกตึก โอเค ชิบหายระเบิด กูต้องไปบู๊กับมึงจังๆอะ โอ้โหแม่ง ฟันไม่โดนกูเฟล โทษที โหมาอยู่นี้ มึง อืมยัดระเบิดไปก่อนเลยใน โดนยิงอยู่เนี่ย โอ้โหแม่งยิงประกบอย่างนี้เลยวะต้องหนีละ อืม ตายไหมสัตว์โอ้โหยังอึดเว้ย เอาแฟตแบงค์ไปกินแล้วกัน ไอ้เหี้ยโดนแฟตแบงค์จงตาย ลูกเสือชาวบ้านยาเสือกนะฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาจากไหนวะ จำไว้ชั้นสองเป็นชั้นที่ปลอดภัยที่สุด มานั่งเจ็บแผลเอ้ย โอ้โห เคลียร์ป่าวะเนี่ย เกม save โอเค ตอนนี้ผมไม่ไหว อู้ ผมต้องการกำลังเสริมด่วนเลยนะครับ ยิงจากตรงไหนกันวะ ขอหาเจ้าของลูกกระสุนกัน ไหวต้องไปด้านล่างอ่ะ อือหือ สงครามกลางเมืองชัดๆ โอ้โห โอเค กูเห็น กูเห็นเจ้าของลูกกระสุนแล้ว โอเค โอ้อยู่นี่เอง เจ้าของลูกกระสุน มึงก็เอาไปกิน เออ อย่าปากลับมานะมึง เอาไอ้ โดดน่ากูเป็นพระเอกหนังบู๊อะ งบ อือหือ อือหือ ตายยังวะ กูบูแม่งแล้ว แล้วกูได้กระสุนปืนจากไหนเนี่ย อือหือ โอเค เคลียร์ครับ เคลียร์ไปเลยครับ
Bravo, head out back and flank him from the right.
ผมให้คุณไปตายก่อนนะครับ ผมสละสิทธิ์ให้นะครับ ผมไม่อยากตายก่อน โอ้โห ตรงนี้ กูรู้สึกว่ากูไม่อยากไปเลยอะ ดูรถ มันทำวีรกรรมกับกูมากมายแล้วรถ น่าเนี่ย อย่างนี้ไง เฮ้ย มันไม่ตายวะ กูโดนทีเดียวกูก็ดองแล้วเนี่ย อ๋อ ตัวการอยู่ข้างบน โอ้โห มึงดีมากเลย อ่า เปิดทางให้กูยิง โอ้โห ขอบใจครับ ไหนมีสไลด์นอน ไม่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 มีรถ อือหือ โอเค ไป ตะลุยเลยครับ ตะลุยเมืองอาหรับ อือหือ เอ้ยเอ้ย กูจะเข้า โอเค เซฟ อือหือ ทำไมล่ะครับ โอ้โห เออ ยิงแบบ โอ้โห รู้แล้วทำไม เออ รถถังไฟมันนี่ว่ะ เออ จะจัดการยังไงอะ ชิบหาย อุ้ย รถถังไฟเรา รถถังไฟ เฮ้ย อือหือ โอ้โห มึงดีใจขนาดนี้เลยเหรอวะ นั่นรถถังไฟใคร ไฟเรา
Lots of secondaries. Now let's get the hell out of here.
ยิงเหมือน sniper elite ก็ได้ ยิงจุกน้ำมันน่ะระเบิดเลยอะ
Roger that, Bravo six. So, uh, <laughs> are we there yet?
เย่ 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 ลุก นอน ลุก นอน ลุก นอน <laughs> พอแล้ว
Visual contact shortly with second platoon.
อุ้ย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 วิดพื้นนะลุก นอน ลุก นอน ลุก นอน การวิดพื้นอย่างหนึ่ง อืม วิ่ง อย่างเงี้ยโดยเสี่ยงตาย โอเค โอ้ เราก็มีฮอมารับเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเค ย่อ ฮอตกใส่หัว ไม่ใช่ กูเนี่ยจะเข้าเอง นี่เขามานั่งกันเรานั่งบ้าง Let's go โอเค เจอกันภารกิจหน้าครับ